ไปกันที่คำถามแรกเลยนะคะของคุณผู้หญิงเขาบอกว่าชนจนจุก
ครับ
เขียนมาว่าดิฉันอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยอยู่กับแฟนมา สี่ ปี เวลามีเพศสัมพันธ์กันถ้าเขาดันลึกมากๆเนี่ยจะรู้สึกว่าปลายอวัยวะเพศของแฟนเนี่ยชนน่าจะเป็นมดลูกมั้งคะรู้สึกจุกๆตรงบริเวณท้องแล้วก็ลิ้นปี่ หากอยู่ในท่าที่สองคนทำมุมมากกว่า เก้าสิบ องศาหันหน้าเข้าหากัน ก็จะรู้สึกว่ามันมาชนกับท้องด้านหน้า ก็จะยิ่งจุกเหมือนกับลึกๆ
อืม
อาการแบบนี้เป็นอันตรายไหมคะ หรือว่ามดลูกดิฉันอยู่ต่ำไป หรือความยาวของฝ่ายชายกับความยาวของมดลูกไม่สัมพันธ์กันคะ
โอ้โห
ตกลงอาการจุกอันนี้มันเป็นจากอะไรกันคะ
แม่
จริงๆแล้วนะครับผู้หญิงเราเนี่ยก็มีโครงสร้างภายในที่แตกต่างกันจากแต่ละคนเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยบางคนอาจจะมดลูกคว่ำหน้า
ค่ะ อือหือ
อืม
บางคนอาจจะมดลูกคว่ำหลังช่องคลอดผู้หญิงเราเนี่ยจะต้องเข้าไปข้างในนะแล้วก็เอียงขึ้นสิบห้าองศา
เอียงขึ้น สี่สิบห้า องศาอ๋อ
อ่า ผู้ชายก็เหมือนกันคือก็ต้องเข้าตรงมาแล้วก็เอียงขึ้นสิบห้าองศา
อีกนิดหนึ่งอ่า
ซึ่งปกติแล้วถ้าในท่าที่เรียกว่านอนขนานกันพอดีพอดีนะ
มิชชันนารีเนี่ยนะอ่า
มิชชันนารีเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะ
อ๋อเหมือนสวมถุงมือเลยอ่า
พอดีเป๊ะ ใช่แต่คนเราเนี่ยมันแปลกประหลาด
อืม
ถ้าท่าธรรมดาวันนี้จะรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นนะคือ
อ่า
ต้องมีพลิกแพลงนู่นนี่ท่านี่ด้วยความที่มันมีท่าต่างๆมากมายนะ
ครับ
ย่อมต้องไม่พอดีกันเสมอไปมันต้องมี
ทุกครั้งอ่าเข้าใจละ
อือหือ
มีการขัดบ้างงัดบ้างหรือมีตำแหน่งที่มันแบบ คือจริงๆแล้วถ้าเก้าสิบองศาเนี่ยนึกภาพไปแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องง้างค่อนข้างเยอะนะ
อ่า นึกตามนึกตามคุณหมอ
พอง้างเยอะแล้วเนี่ยมันก็เกิดชนตรงที่จุดที่มันต้องง้างอ่ะกดโดน
อ๋อ
นั่นคือทำให้รู้สึกว่ามันจุกๆในท้องได้
เป็นอันตรายไหมคะ ประเด็นเหมือนกับเขาก็ไม่ได้บ่นมาก เขาแค่อยากรู้มันอันตรายไหมไอ้
อืม
อืม
จุกๆเนี่ย เพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเอ๊ะมันอย่างที่
เออ
คราวนี้ถ้าจุกๆแล้วนะเขารู้สึกว่ามัน
อาจารย์ว่าคือเจ็บนิด ค่ะ
happy ดี
ค่ะ
แล้วก็มันจบไปแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ผิดปกติ
อืม
เช่นว่าหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีอะไรเลยนะก็คือก็เป็นสิ่งที่เราทำร่วมกันแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ อ่
อืม
แต่ว่าในกรณีที่เจ็บมากทางนี้ปรึกษากับแฟนคงไม่รู้เรื่อง
า
อืม
ต้องมาเจอหมอ
อ่า
อ่า
สุดท้ายก็เลยเป็นงานของผมแล้ว
มาหา
<laughs> นะฮะ
คราวนี้เจอหมอเนี่ยหมอจะดูว่า
ค่ะ
คือโรคที่ทำให้เจ็บอย่างนี้ได้คือพวกอักเสบนะเช่นเป็น
อืม
มีปีกมดลูกอักเสบหรือมีการอักเสบเกิดขึ้นภายในช่องคลอดหรืออุ้งเชิงกรานเนี่ยก็ทำให้เจ็บได้
อือฮึ
อืม
อีกกรณีหนึ่งคือพวก พังผืดในท้อง คือปกติแล้วเนี่ยมันผู้เเป็ดที่เราว่ากันเมื่อกี้นะมันจะ
ครับ
แกว่งมันก็ยกไปยกมาในช่องท้องเวลามันโดนเนี่ยก็จะมีการยืดหยุ่น
ครับ อ่า มีการ
มีการดูดซับแรงสะเทือนได้
นี่ โอ้โห
นะ
ยันผลอ่า
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพังผืดแล้วเนี่ยมันจะติดอยู่กับที่
ครับ โอ้ มันจะหนืดเลย
มันจะเหมือนถูกขึงพืชเลย
โอ
ขึงพืช้ไปได้เลย
ก็รับเต็มๆเลยนะ
รับเต็มๆเลยซึ่งทำให้เจ็บได้
ไม่มีกระเออครับ
หรือกรณีที่เป็นซิสเป็นช็อกโกแลตซิสหรือเป็นอะไรข้างในเนี่ยมันก็ทำให้เจ็บตรงหน้าผิดปกติ
อืม
นั้นถ้าคุณผู้หญิงนะรู้สึกว่ามันเจ็บมากกว่าปกติ เสร็จแล้วยังเจ็บข้ามวันข้ามคืนหรือคิดว่ามันไม่ปกติแล้วเนี่ยควรไปหาหมอ
ครับ
ตรวจดูใช่ดีกว่านะครับ
ครับ นะฮะ
รักคืออะไร